ครับ คุณผู้ชมครับเราขยับไปอีกนิดไปต่อกันที่สถานการณ์ในจังหวัดจันทบุรีนะครับไปดูปฏิบัติการสร้างรั้วนำร่องที่บริเวณอำเภอชายแดนโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับในระยะทางประมาณ 1,300 เมตร ก็คือประมาณ 1.3 กิโลเมตรนะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ก็คือบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีพลเอกสราวุธจันพุ่มผู้บัญชาการหน่วยทหารพัฒนาในสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยลงพื้นที่สำรวจแนวเขตแดนนะครับเพื่อเตรียมดำเนินโครงการก่อสร้างรั้วชายแดนนำร่องระหว่างหลักเขตแดนที่ 52 ถึงหลักที่ 55 โดยในวันนี้พลเอกสราวุธพร้อมกับคณะได้เดินเท้าสำรวจในพื้นที่หลักเขต 52 53 ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านแผนที่เพื่อเก็บข้อมูลภูมิประเทศพิกัดแนวเขตอย่างละเอียดทั้งในพื้นที่ปลอดภัยและก็พื้นที่ที่ยังมีความเสี่ยงเพื่อเตรียมออกแบบสร้างแนวรั้วความมั่นคงซึ่งจะเริ่มดำเนินการในระยะแรกนะครับระหว่างหลักเขตที่ 52 53 54 ระยะทางประมาณ 1,300 เมตรซึ่งถือเป็นโครงการนำร่องสร้างรั้วชายแดนแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะครับพลเอกสราวุธบอกต่อนะครับว่าการสร้างรั้วชายแดนจะช่วยลดปัญหาการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายการขนสินค้าหนีภาษีรวมไปถึงเพิ่มความมั่นคงปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนและก็ยังเป็นการเตรียมความพร้อมพัฒนาถนนเรียบแนวชายแดนต่อไปในอนาคตด้วยนะครับโดยระหว่างการสำรวจเจ้าหน้าที่พบความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาด้านฝั่งตรงกันข้ามเลยนะครับซึ่งพยายามจะแอบถ่ายภาพคลิปขณะที่เจ้าหน้าที่ไทยที่ปฏิบัติงานแต่สถานการณ์ก็ยังถือว่าสงบเรียบร้อยแต่ไทยก็ได้เพิ่มความระมัดระวังและก็ยืนยันว่าจะดำเนินการภายใต้กรอบข้อตกลงชายแดนระหว่างประเทศครับ
มาดูจุดก่อสร้างแนวรั้วชายแดนนะครับ ในพื้นที่ของ โป่งน้ำร้อนนะครับ ก็คือหลักเขตที่ 52 53 54 นะครับ ระยะทางประมาณ 1,300 เมตรนะครับ ซึ่งทางกองกำลัง แล้วก็ ทางแผนที่ทหารนะครับ จะมาสำรวจรังวัดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการก่อสร้าง ถนนชายแดนแล้วก็พร้อมแนวรั้วนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นในการดำเนินการก่อสร้างรั้วชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาครับ ต้องรอเดี๋ยวครับ รอทางแผนที่ทหารนี่เข้าสำรวจนะครับ อย่างอื่นก็คงไม่ติดขัดอะไร พร้อมดำเนินการครับ
ขณะเดียวกันชาวบ้านในพื้นที่แสดงความคิดเห็นสนับสนุนการสร้างรั้วชายแดนนะครับอย่างนางสาวกิติยาเห็ดตุมชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับหลักเขตเปิดเผยนะครับว่าเธอรู้สึกดีใจที่รัฐบาลจะสร้างรั้วชายแดนเพราะที่ผ่านมามักมีปัญหาเขมรลักลอบเข้ามาขโมยผลิตผลทางการเกษตรและก็ทรัพย์สินต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงทุกครั้งที่ออกไปทำสวนครับ
มีความรู้สึกดีใจค่ะ ถ้าได้ทำจริง เพราะว่ามีที่ทำกินอยู่ใกล้ ต้องรีบกลับออกมาเพื่อที่ว่ามันใกล้ชายแดนใช่ไหมฮะสมัยก่อนมัน เราหลบลูกปืนบ่อยอะเนาะแล้วพอมีที่ทำกินเป็นที่ปลูกนาสมัยก่อนยังไม่ได้เจริญที่ว่าต้องซื้อข้าวเราต้องปลูกกินเองแล้วพอเราปลูกเสร็จ 3-4 โมงเราต้องรีบกลับเพื่อที่ว่า ให้ไม่ให้มืดอะ ที่ทำกินเราอยู่ฝั่งนู้นและใกล้ฝั่งนู้น
อืม
ถ้าได้ทำกำแพงจริงก็คือดีใจ
อืม
ดีใจมากๆค่ะ
นางสาวธนัญญาล้วนดีชาวบ้านอีกหนึ่งคนในพื้นที่นะครับเล่าให้ฟังครับว่าหากแนวรั้วชายแดนพาดผ่านพื้นที่ของตนเองเธอยินดีเสียสละเลยนะครับเพราะอยากเห็นความปลอดภัยเกิดขึ้นโดยเร็วจะได้กินอยู่อย่างสบายใจไม่ต้องกลัวอันตรายจากการลักลอบเข้ามาของคนต่างชาติอีกต่อไปแล้วครับ
เออแล้วถ้าเกิดว่ากำแพงมันจะล้ำเข้ามาที่เราบ้างอะไรเงี้ยครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ ก็โอเคค่ะ
อืม
เสียสละค่ะ
อ๋อเรายอมเสียสละเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าล้ำเข้ามาเราก็ยอมพร้อมที่จะเสีย
ค่ะ ค่ะ ขอให้ได้กำแพงค่ะ
ขอให้ได้กำแพง
ค่ะ
อืม